กรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญ พิจารณาคำร้อง เรื่อง คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย กรณีที่คุณธีรยุทธสุวรรณเกษร ไปร้อง ขอให้ คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย ยุติ การใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาไม่รับคำร้อง มีคะแนน คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ออกมาว่า 7-2 ครับ หลายๆคน เมื่อเห็นข่าวนี้ทีแรกก็เข้าใจว่า คำร้องที่คุณธีรยุทธ์ยื่นเข้าไปเนี่ย6 เรื่องด้วยกันเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วไม่รับคำร้อง ทั้ง 6 เรื่องเนี่ย 7-2 แต่พอไปดูรายละเอียดลึกๆแล้วเนี่ย จะพบว่าจริงๆไม่ใช่นะครับ จริงๆก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญเสียงเป็นเอกฉันท์ ไม่รับคำร้องไว้พิจารณาเลยเนี่ย5 เรื่องของ 6 เรื่องครับ แต่คำวินิจฉัยที่ไม่รับคำร้อง 7-2 เนี่ย มีอยู่แค่เรื่องเดียวนะครับ คือเรื่องของ ประเด็น MOU 44 ที่มีการกล่าวหาเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซนอะไรต่างๆในพื้นที่อ้างสิทธิ์หรือพื้นที่ทับซ้อน ในทะเลในอ่าวไทย ประเด็นนี้ครับน่าสนใจตรงที่ว่า เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ย ทำไมจึงไม่เป็นเอกฉันท์ศาลรัฐธรรมนูญจึงวินิจฉัยออกมาเป็น 7-2 ไปดูนะครับว่า2 คน ที่เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยคือใคร คนหนึ่งเป็นผู้พิพากษาครับ แต่อีกคนหนึ่งเนี่ย เป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเก่า เคยเป็นทูตหลายประเทศ และ ล่าสุดก่อนเกษียณถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นทูตอยู่ที่สปป.ลาวครับ ความน่าสนใจจึงอยู่ตรงที่ว่า อดีตผู้พิพากษาหนึ่งคน กับอดีตข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นข้าราชการ ที่มีความสามารถ คนหนึ่งของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย ทำไมจึงเป็นสองเสียงที่เห็นว่าควรรับคำร้องเรื่องนี้ไว้พิจารณา ท่านมองเห็นอะไรหรือเปล่าใน MOU 44 นี้ ว่า เป็นเรื่องที่น่าจะรับไว้พิจารณา มีประเด็นมีเหตุมีผลที่ควรรับไว้พิจารณา แต่ แน่นอนที่สุดครับว่า2เสียง ก็ไม่สามารถที่จะไป ลบล้าง7เสียงได้ เพราะฉะนั้น ทั้ง6เรื่องที่เสนอเข้าไปก็จึง ยกคำร้องทั้งหมด ประเด็นเดียวที่ผมบอกคือเรื่อง MOU 44 ที่มีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ2ท่าน เป็นอดีตผู้พิพากษากับอดีตข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ ลงมติเป็นเสียงส่วนน้อยครับ ที่จะให้รับคำร้อง นี่คือ เรื่องราว ที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการยื่นคำร้อง ที่จะจัดการคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทย แต่ผลออกมา ทั้งคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ตามปกติครับ